วันนี้ธดามีเวลาว่างนะครับ ก็เลยแวะมาที่คลินิกนีโอนะครับ อยากจะให้คุณหมอช่วยดูหน่อยครับพอดีครั้งที่แล้วอ่ะผมได้มาทำอ่า Botox ที่หน้าผากนะครับ ซึ่งมันมันเห็นผลดีมากครับ แล้วก็วันนี้เลยอยากให้คุณหมอดูเรื่องกรอบหน้าให้ผมนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปหาคุณหมอกันเลยครับ
วันนี้นะครับน้องธาดาเขาต้องการที่จะมาปรับขอบคางให้คมใช่ไหมครับ เพราะปัจจุบันนะฮะการที่เราจะมีขอบคางที่คมได้นะครับ ก็คือว่าคำว่าขอบคางคมในที่นี้เราหมายถึงว่า ถ้าเราดูจอลายของคนไข้นี่นะครับ แล้วก็ เราจะดูลาบนิ้วมาแล้วว่าขอบคางเขาอยู่ตรงไหนเนี่ยการที่ที่เรามีขอบคางที่คมเนี่ย มันได้อะไรบ้าง ข้อที่หนึ่งแน่ๆเวลาถ่ายรูปคนไข้จะถ่ายรูปด้านข้างแล้วดูมีมิติหน้ามากขึ้น แล้วจะถ่ายรูปแล้วดูดูดีขึ้น โดยเฉพาะในผู้ชายเนี่ยการที่มีขอบคางคมและชัดเนี่ยมันเป็นการบ่งบอกถึงสัญลักษณ์ทางเพศอย่างหนึ่ง แต่แต่ปัจจุบันผู้หญิงเองก็ชอบที่จะให้ตัวเองเนี่ยมีขอบคางที่คมแล้วก็ชัด เพราะแสดงได้ว่าตัวเขาเนี่ยมีกรอบหน้าหรือมี ส่วนประกอบของใบหน้าที่เด่นชัดทุกทุกองค์ประกอบของใบหน้า การที่มีขอบคางคมที่ผมเคยพูดไว้ก่อนหน้านี้ก็คือควรจะต้องมี L shape เป็น L shape ขึ้นมาแล้วก็ strong jawline ความหมายก็คือว่ามันจะทำให้คนคนนั้นเนี่ยนอกจากจะถ่ายรูปด้านข้างและดูดีขึ้นทั้งด้านหน้าและด้านข้างแล้ว การที่มีขอบคางที่คมชัด จะทำให้เราดูเด็กลง เพราะอะไรครับ เพราะว่า เมื่ออายุมากขึ้นเนี่ยขอบคางเนี่ย ขอบคางมันจะเริ่มมีการหย่อนคล้อยขึ้นมา ตัวที่ทำให้หย่อนคล้อยคือกล้ามเนื้อมัดที่อยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ ก็คือกล้ามเนื้อมัดนี้กล้ามเนื้อมัดนี้ก็คือกล้ามเนื้อ platysma กล้ามเนื้อ platysma นี่มันจะดึงคางให้ให้ให้ลงมันอย่างเงี้ย พออายุเยอะขึ้นมันจะหย่อนคล้อย แล้วจะกลายเป็นแนวราบเดียวกันทำให้เห็นขอบคางไม่ชัด นั่นคือกรณีที่หย่อนคล้อยจากกล้ามเนื้อมัดนั้น กรณีที่สองก็คือเมื่ออายุมากขึ้นบางคนเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องไขมันที่มาสะสม ทั้งไขมันที่บริเวณใต้คางและไขมันที่บริเวณที่แก้ม เพราะไขมันเข้ามาสะสมปั๊บก็ทำให้ขอบคางที่มันเคยคมอยู่แล้วมันดูเบลอไป ในเคสนี้นะครับผมก็ดูแล้วเนี่ยน้องเขามีปัญหาก็คือใช่ครับกล้ามเนื้อมัดนี้มันเริ่มหย่อนคล้อยคือ platysma นี่เริ่มหย่อนคล้อย ผมจะฉีด Botox ตรงกล้ามเนื้อมัดนี้เพื่อจะให้กล้ามเนื้อมันเนี่ยเกาะติดแล้วก็ดูขอบคางคมขึ้นขณะเดียวกันน้องเขามีไขมันบริเวณช่วงนี้ นะครับไขมันหรือไขมันบริเวณใต้คางหรือเหนียงแล้วก็มีแก้มบริเวณนี้ การที่เคสนี้จะทำให้ขอบคางคมเป็น L shape ได้ ผมจึงจะต้องทำสองวิธีก็คือหนึ่งก็คือ fat เพื่อจะลดแก้มบริเวณนี้ลงทั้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 งแก้มด้านล่างแล้วก็ขอบคางด้านล่างขณะเดียวกันผมจะฉีดกล้ามฉีดที่เรียกว่าลิฟต์กรอบหน้าที่กล้ามเนื้อ platysma เพื่อให้กล้ามเนื้อ platysma เนี่ย ลดการหย่อนคล้อยและกระชับมากขึ้นก็จะก็จะแนบเข้ากับขอบคางของคนไข้ แต่ในบางคนนะครับแต่ในบางคนบางครั้งเราทำสองวิธีนี้แล้วขอบคางก็ยังไม่คม แล้วต้องการให้มีขอบคางคมขึ้นและเด่นขึ้นเป็นสันเราจะฉีดฟิลเลอร์ตามเข้าไปตามขอบคางบริเวณช่วงนี้วางฟิลเลอร์เข้าไปเป็นแนวสันขึ้นมาก็จะช่วยมุ่งเน้นแล้วก็เห็นขอบคางที่ชัดเจนมากขึ้นแต่เคสนี้ผมคิดว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ฟิลเลอร์ในการทำเพราะว่า jawline เขาเนี่ยมันค่อนข้างจะหนาและคมอยู่แล้วในเคสนี้ผมก็เลยทำแค่สองวิธีก็คือ การฉีด fat บริเวณแก้มด้านล่างและบริเวณไขมันบริเวณใต้คางขณะเดียวกันกระชับด้วยโบท็อกซ์บริเวณกล้ามเนื้อ platysma ตรงนี้นะครับซึ่งพวกนี้จะเห็นผลภายใน หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ โดยการฉีด fat เก็บเนี่ยเราจะเก็บไล่ตรงที่มันอยู่บริเวณขอบคางทั้งพวกนี้นะครับ ซึ่ง กี่ครั้งก็แล้วแต่ว่า fat เขามีอยู่มากน้อยแค่ไหนอย่างเงี้ย jawline เขาอยู่ตรงเนี้ยเราต้องฉีด fat เพื่อเพื่อปรับตามจอ jawline พวกนี้เขาขึ้นไปนะครับ จะเห็นขอบคางเข้ามาอย่างเงี้ยมันไม่เห็นขอบคางชัดเพราะว่ามันมีกล้ามเนื้ออยู่กล้ามเนื้อมันอย่างที่ผมบอกว่ามันมันดึงลงมาอย่างเงี้ย มัน platysma มันดึงเป็นแผ่น platysma ตัวกล้ามเนื้อ platysma เนี่ยมันจะดึงดึงดึงหน้าเราให้ให้โตหย่อนคล้อยมาอย่างเงี้ยการฉีด Botox lift กรอบหน้าด้านละด้านตรงบริเวณคางก็คือเราต้องการที่จะ ให้การดึงของกล้ามเนื้อ platysma เนี่ย ลดการทำงานลงนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมันผ่านมาอย่างเงี้ยผมจะดูที่ขอบคางคนไข้อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเวลาผมเก็บ platysma ผมก็จะเก็บ ได้ตามขอบคางด้วยด้วย Botox นะครับ Botox lift ขอบหน้า Botox ที่เราใช้เนี่ยถ้าเป็นพวกลิฟต์เนี่ยผมมักจะใช้ Botox ที่เป็นกลุ่มของพวกที่เป็น Dysport มากกว่านะครับซึ่งพอมันทำงานเนี่ยมันจะลิฟต์ได้ดีกว่าพวกที่เป็น Allergan เพราะฉะนั้นตัวกล้ามเนื้อ platysma เองหลังจาก release ไปปั๊บเนี่ยมันจะมา fix เข้ากับกระดูกพอดีเพราะฉะนั้นทำให้ขอบคางเนี่ยมันดูคมชัดขึ้นประกอบกับเราฉีดลด fat ทั้งบนทั้งล่างเพราะฉะนั้นขอบคางคนไข้เนี่ยไม่น่าจะเกิน หนึ่งถึงสอง อาทิตย์จะขอบคางชัดขึ้น
ครับธดานะครับหลังจากที่ธดาไปลิฟต์กรอบหน้ามาที่ คลินิกนีโอนะครับก็คือรู้สึกได้เลยว่า ตัว shape เนี่ยครับมันเวลาถ่ายรูปอะมันชัดเจนขึ้นแล้วก็ โดยภาพรวมแล้วผมรู้สึกชอบนะครับถ้ามีโอกาสก็จะไปทำอีกครับ